ย้อนรอย น้ำพริกปลาทู เมนูคุ้นเคยคู่ครัวที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นคำตอบฮิตเวทีนางสาวไทย ภาพ น้ำพริกปลาทูหนึ่งรายการอาหารไทยยอดนิยม ไขปริศนาทำไม น้ำพริกปลาทู ถึงเป็นคำตอบยอดฮิตในการประกวดเวที นางสาวไทย น้ำพริกปลาทูเป็นเมนูยอดฮิตของคนไทยไม่น้อย โดยคนไทยกิน ปลาทู กันมานาน ถ้าถามว่าตั้งแต่เมื่อใดก็ไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจน แต่เอกสารเก่าสุดที่ค้นพบในเวลานี้ที่บันทึกเกี่ยวกับปลาทู คือหนังสืออักขราพิธานศัพท์ฉบับหมอบรัดเลย์พิมพ์เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบหก ตรงกับสมัยรัชกาลที่ห้า ที่อธิบายลักษณะของปลาทูว่า ปลาทู เป็นปลาทะเลน้ำเค็มมีเกล็ด ตัวมันกว้างสักสองนิ้ว ยาวสักสิบนิ้ว ปลาทู ส่วนภาพวาด ปลาทู ภาพแรกน่าจะเป็นภาพที่เขียนโดยหลวงมัดยอจิตรกรผู้ช่วยด็อกเตอร์ สมิธ ดี อาร์ เอช เอ็ม สมิธ ผู้เชี่ยวชาญที่รัชกาลที่หกทรงตั้งให้เป็นที่ปรึกษากรมรักษาสัตว์น้ำ กรมประมงในปัจจุบัน เพื่อสำรวจพันธุ์ปลาต่างๆทั้งในน้ำจืดและน้ำเค็ม จึงพอสรุปได้ว่าคนไทยทั่วไปรู้จักปลาทูอย่างน้อยก็ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ภาพ วาดปลาทูฝีมือหลวงมัดยอจิตรกร ภาพจาก ภาพปลา ในอนุสรณ์งานพระราชทานหลวงมัสยจิตรการ ประสบตีระนันท์ ณ เมรุวัดเทพศิรินทราวาสวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยแปด การบริโภคปลาทูสดๆยังคงอยู่ในวงเฉพาะผู้อาศัยอยู่เมืองชายฝั่งทะเลหรือพื้นที่ใกล้เคียง ส่วนผู้ที่อยู่ลึกเข้าไปตอนในของแผ่นดิน คงบริโภคเป็นปลาทูเค็มเพราะการขนส่งยังไม่ดีนักจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่ มีการประกาศใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับแรก เกิดนโยบายส่งเสริมการประมงเพื่อการบริโภคในประเทศและส่งออกทำให้มีการลงทุนในการทำประมงเอกชนเริ่มมีเครื่องมือลากอวนที่ทันสมัย บวกกับการคมนาคมขนส่งที่สะดวกขึ้น และอุตสาหกรรมห้องเย็นที่พัฒนามากขึ้น การบริโภคปลาทูสดตลอดจนอาหารทะเลสดๆชนิดอื่นในพื้นที่ห่างไกลชายทะเล จึงค่อยๆเกิดขึ้น แต่เมื่อเทียบกับอาหารทะเลส่วนใหญ่ในเวลานั้นก็ยังมีราคาแพง เว้นแต่ปลาทูที่มีราคาถูก นางงามกับปลาทู ปลาทูกลายเป็นอาหารบ้านๆเป็นอาหารของคนส่วนใหญ่ของประเทศ และเป็นอาหารของคนรายได้น้อยอยู่ช่วงหนึ่ง ก่อนที่ปลาทูจะกลายเป็นอาหารราคาแพงในปัจจุบัน เมนูเกี่ยวกับปลาทูที่นิยมกันมากที่สุดเห็นจะเป็น น้ำพริกปลาทูทำให้สมัยหนึ่งมันเป็นคำตอบที่สาวงามเวทีประกวด นางสาวไทย เมื่อ สามสิบถึงสี่สิบ ปีใช้กันเมื่อพิธีกรถามว่าอาหารที่ชอบคืออะไร พวกเธอก็จะตอบว่าน้ำพริกปลาทูเพื่อแสดงว่ามีวิถีชีวิตเรียบง่าย เหมือนกับคนส่วนใหญ่ของประเทศ ความอร่อยของน้ำพริกปลาทูทำให้มันเป็นที่รู้จักและมีการนำมาแต่งเป็นบทเพลงในยุคสมัยที่ต่างกัน ภาพ ปลาทูและน้ำพริกในโปสเตอร์รณรงค์ให้คนไทยกินกับข้าวให้มากขึ้น ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม น้ำพริกปลาทูในบทเพลง เพลงแรกคือเพลงน้ำพริกปลาทูไทยขับร้องโดยมีศักดิ์นาครัตน์นักร้องและนักแต่งเพลงแปลงทำนองล้อจากเพลงสุกี้ยากี้ของญี่ปุ่น เพลงนี้น่าจะมีอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีเนื้อเพลงว่า โอ้ยอดน้ำพริกปลาทูไทยอร่อยเพียงไหนเชิญชิมซิช่างเด็ดดีแท้ไม่เคยแพ้ของไทยแท้รสแซ่บดีสุกี้ยากี้มีดีแค่ไหนไม่พึ่งของไทยรสดีเลิศลอย ไม่เชื่อลองลิ้มเชิญชิมซิจะต้องร้องซีว่า อร่อยช่างเด็ดดีนักหากได้ลิ้มแล้วต้องยิ้มว่าเลิศลอยเฝ้าคอยแต่มองมองแต่น้ำพริกล่ออีกหนเดียวเฮ้อ เป็นติดใจ จะให้แซบอีหลีผักจิ้มมีสิ ยอดกว่าใครได้ยอดผักจิ้มไซประเดี๋ยวใจอ้าวข้าวหมดชาม โอ้ยอดน้ำพริกปลาทูไทยทั่วบ้านเรือนไหนใครก็ตามหากขาดน้ำพริกต้องหลีกหนีเฮ้อ อย่างนี้ไม่ได้ความต้องตามบ้านฉันเจอกันไม่เว้นเปิดตู้เห็นมีน้ำพริกถ้วยเดียว อีกหนึ่งเพลงชื่อเพลงน้ำพริกปลาทูขับร้องโดยสามารถพยัคฆ์อรุณมีเนื้อร้องว่า ดีใจได้เกิดมาชาติหนึ่งถึงเรามันไม่ดีเท่าไหร่รอดตัวไม่เคยอดตายขอบใจข้าวแดงแกงร้อนเงินทองก็ยังพอหาได้น้อยไปก็ยังพอมีอยู่ไม่มีสเต็กสตูปลาทูน้ำพริกยังมี ตัวของตัวก็แค่นี้ก็ดีพอได้ได้พออยู่ไปคนไหนใครระดับไหนไม่มองไม่มองก็ปล่อยเขาไปตัวของตัวก็แค่นี้ก็ดีพอได้ได้พออยู่ไปตัวของเราก็เป็นเรื่องของเรากินข้าวหม้อใครหม้อมันโฮ แสนจะดีใจได้เกิดมาชาติหนึ่งถึงเรามันไม่ดีเท่าไหร่รอดตัวไม่เคยอดตายขอบใจข้าวแดงแกงร้อนไม่มีสเต็กสตูปลาทูน้ำพริกยังมี แพงไม่แพงก็อิ่มท้องเท่ากันสำคัญที่ยังได้กินกินข้าวแกงก็มีวิตามินถูกกลิ้นอร่อยเหมือนกันแพงไม่แพงก็อิ่มท้องเท่ากันสำคัญที่ยังได้กินของของเราไม่ต้องขอเขากินอ้าวกินน้ำพริกปลาทู ถึงตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นแล้วไปเอาข้าวมากินกันดีกว่าแต่อย่าลืมยกน้ำพริกกับปลาทูมาด้วย